รยากาศที่พรรคก้าวไกลกันนะคะ ซึ่งก็ทั้งที่อาคารอนาคตใหม่แล้วก็บริเวณโดยรอบทีเดียวค่ะสื่อมวลชนก็เริ่มทยอยเดินทางมาปักหลักเกาะติดสถานการณ์ที่ทำการพรรคแล้วก็มวลชนส่วนหนึ่งก็พยายามที่จะทยอยเดินทางมาแล้วนะคะ ซึ่งพรรคก้าวไกลนั้นมีการจัดพื้นที่ให้มวลชน ติดตามการอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่บริเวณชั้น 1 แล้วก็ชั้น 2 ของอาคารค่ะ มีการติดตั้งจอโทรทัศน์แล้วก็เครื่องขยายเสียงค่ะ ซึ่งก่อนที่จะมีการอ่านคำวินิจฉัยนะคะ ก็มีการเปิดวิดีทัศน์ประมวลภาพกิจกรรมตลอด 4 ปีที่ผ่านมาของพรรคให้มวลชนได้รับชมค่ะขณะที่ด้านล่างของพรรคก็มีการติดป้ายไวนิลค่ะ เขียนข้อความว่า Your Voice ค่ะ ก็เป็นการให้ทุกคนนั้นมาร่วมกันแชร์ความคิดเห็นและความรู้สึกของคุณกับเรา โดยบันทึกเสียงหรือว่าวิดีโอที่จุดนี้ รวมไปถึงไม่ว่ายานพาหนะอันต่อไปจะชื่อว่าอะไร เราจะไปต่อด้วยค่ะ คนจะเปลี่ยนไปกี่รุ่นหัวหน้าพรรคจะเปลี่ยนไปกี่คน แต่ความเป็นอนาคตก้าวไกลยังคงอยู่นะคะ